จิตดวงนี้นี่เองคือพระพุทธเจ้า จิตดวงนี้นี่เองคือพระธรรม จิตดวงนี้นี่เองคือพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย จิตดวงนี้ได้กลายเป็น ทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปเรียบร้อยแล้ว จิตดวงนี้นี่เองที่เป็นพุทธะ จิตดวงนี้นี่เองที่เป็นพุทธศาสนา จิตดวงนี้นี่เองที่เป็นวัดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม จิตดวงนี้นี่เองที่เป็นต้นกำเนิดแห่งอาสวะทั้งปวง อวิชชาเกิดขึ้นมาจากจิตดวงนี้นี่เอง และ ปัญญาก็เกิดขึ้นจากจิตดวงนี้นี่เอง จิตดวงนี้เป็นต้นกำเนิด เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พวกเราแสวงหากันมาหลายภพหลายชาตินับกับนับเวลาไม่ได้ พวกเราแสวงหาสรณะ แสวงหาที่สุดแห่งทุกข์กันมาโดยตลอด พวกเราไม่เคยรู้จักเลยพวกเราอาศัยธรรมชาตินี้มาตลอด นี่คือ ความรู้ที่ผู้ได้แจ้งในธรรมแล้วได้ประจักษ์ สิ่งที่หลวงพี่ได้อธิบายมานี้ โดยปกติหลวงพี่ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องพูด มันเป็นอะไรที่ ไม่ใช่วิสัยที่มนุษย์จะเข้าใจได้ ไม่ใช่วิสัยที่ สัตว์ทั้งสามแดนโลกธาตุจะเข้าใจได้ เทวดา ก็เข้าใจไม่ได้ พรหมก็เข้าใจไม่ได้ อบาย ภูมิทั้งสี่ ยิ่งเข้าใจไม่ได้เลย มีปุถุชน ผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์นี่แหละ ที่พอจะยังได้ แต่ก็ยังไม่ใช่วิสัยที่เขาจะเข้าใจได้โดยตรง จึงจำเป็นต้องสร้างรูปแบบการสอนออกมาเป็น 84,000 วิธี อาศัยภาษามนุษย์อาศัยภาษาปากมนุษย์เนี่ย อาศัยภาษาที่พวกเราเรียกว่าสมมุตินี่แหละ อาศัยมันมาใช้พูดใช้อธิบาย ถึงสิ่งที่พูดไม่ได้อธิบายไม่ได้นั้น พวกเรามีมันเรียบร้อยแล้วธรรมชาตินั้น เราจะสร้างบุญกุศลมากมายขนาดไหน บุญกุศลที่เรารู้จักกันนั้น มันก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ในธรรมชาตินั้นได้เลย ธรรมชาตินั้นก็ไม่รู้จักบุญกุศลอะไรอะไรเลยด้วย เพราะบุญกุศลที่สัตว์โลกเข้าใจนั้น มันเป็นความหลงความโง่ความเขลา ที่จิตไหลไปกับจิตตสังขาร โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ไปสร้างสภาวะบางอย่างขึ้นมา แล้วก็ให้ค่าสภาวะนั้นว่าเป็นบุญกุศล ว่าเป็นอกุศล ว่าเป็นโลภะโทสะโมหะ ว่าเป็นศีลสมาธิปัญญา ว่าเป็นธรรมะ เพื่อไว้สั่งสอนสัตว์โลก ว่าเป็นตัวเป็นตน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นความโง่ความเขลาของจิต